ต้องเรียนทางท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ทราบนะครับว่าการแข่งขันกีฬากระชับความสัมพันธ์ระหว่างสะหวันนะเขตกับมุกดาหารนั้น ได้ทราบว่าเคยมีมาก่อนแต่ก็ห่างเหินไปนานนะครับ ปีนี้ ผมได้มาจีบมาปรึกษาท่านเจ้าแขวงรวมทั้งได้ปรึกษาทางการนำของทางแขวงสะหวันนะเขตหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับการที่จะจัดกีฬาร่วมกันจัดกิจกรรมร่วมกันในฐานะที่เป็นเมืองคู่แฝดมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยนะครับและถ้าจะว่าไปแล้วก็จริงๆแล้วเราก็เป็น ญาติพี่น้องกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลนะครับ ครั้งนี้เราก็เลยตกลงร่วมกันว่า เราจะพยายามจัดกิจกรรมโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของกีฬา ร่วมกันโดยเริ่มต้นจากการจัดการแข่งขันมุกดาหารสะหวันนะเขตมาราธอนนานาชาติ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเผื่อท่านใดที่ไปแข่งเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าเราขึ้นป้ายไว้ว่ามุกดาหารสะหวันนะเขต ครั้งที่ 4
ขึ้นมาเลยเนาะขึ้นมาเลย เต้นผิดเต้นผิดบ่เป็นหยัง
ว่าเขาสิเมื่อกัน10 โมงยังเนาะ
ขอน้ำยาล้างหัวเทปเลยได้ไหม เสียงแห้ง